สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยดีลานะคะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ เสียงนกนี่โอ้เจ้าเจ้าเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะที่สวนหญ้าของเรานะคะ กับลูกกลมๆแล้วก็ช้างสองแม่ลูกนะคะดู วันนี้พี่ควานพามาเล่นลูกบอลนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่า <laughs> อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วก็อบอ้าวมากเลยค่ะ จะตกก็ไม่ตกนะคะ ฝนนี่แบบ อื้อหือ อ้าวๆนะคะ อ้วน อ้วนลอดท้องแม่อีกแล้วนะคะ ดู มุดใต้ท้องแม่อีกแล้ว ปกตินี่จะวิ่งใส่ลูกบอลเลยนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่ค่อยเล่นนะคะ ดูท่า แม่ก็เล่นดินอย่างเดียวนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ พามายืดเส้นยืดสาย แล้วก็ปล่อยให้เป็นอิสระนะคะ คลายเครียดค่ะ ไม่ อืม เขาเรียกว่าอะไร ให้เขาได้ผ่อนคลายเนาะ เดี๋ยวรอรับชมต่อไปนะคะว่าสองแม่ลูกคู่นี้จะเล่นบอลไหมดูอ้วน อันแน่แน่แน่อุ้ยสะกิด ไม่ถือว่าเตะนะคะ เดินไปสะกิดนิดเดียวเอง ไม่รู้เขาเป็นไรนะคะ ตื่นบอลนะคะ ก็ยังตื่นอยู่ ขนาดให้เล่นบ่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าบ่อยนะคะ อาทิตย์ละสองวันเลยเนาะ ที่ให้เล่นลูกฟุตบอลนะคะ กิจกรรมของบุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะแม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ อยู่แต่กับป่ากับทุ่งนะคะ วนเวียนอยู่อย่างนี้ค่ะ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาแม่ควานก็ลงคลิปแบบไม่ได้พากย์ ไม่มีเสียงแม่ควานเลยนะคะ <laughs> มีแต่เสียงบุญเหลือ เสียงคุณแม่วงเดือน เสียงธรรมชาติ เสียงลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีก็ให้ดูความเป็นธรรมชาตินะคะของช้าง อะไรยังไงจะเล่นกันไหมเนาะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็จะลอดท้องแม่อย่างเดียว ดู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 ความดื้อของบุญเหลือ ดื้อมากเลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งดื้อ อันนี้อ้วน ลอดใต้ท้องแม่เป็นเรื่องเล่น เออ นั่งเล่นใต้ท้องแม่ตลอดนะคะ ที่ประจำของอ้วนค่ะ วันนี้ไม่ค่อยเล่นเนาะ ไม่ค่อยเล่นนะคะ ไม่ค่อยอยากจะเล่น ทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ บรรยากาศก็เอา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  <laughs> แม่วงเดือนสะกิดโดนละ นั่นนั้นหนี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 อะไรกัน บรรยากาศก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้เนาะ แต่เราก็เดี๋ยวดูอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าเขาไม่เล่นก็เดี๋ยวจะพาไปกกหลักแล้วนะคะ เพราะว่าก็ปล่อยมานานแล้วค่ะ กว่าแม่ควานจะได้ถ่ายลงเนาะ ก็ปล่อยให้เขาเออชินกับสถานที่ค่ะ ถึงจะเป็นที่ที่เขามาบ่อยแล้วก็คุ้นเคยแต่ก็นะคะ ก็ดูบรรยากาศดูอะไรโดยรวมนะคะ อ้วนยังมันอยู่ ยังมันอยู่ใต้ท้องแม่นะคะ สนุกอยู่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 คนเดียวนะคะ อ้วนนี่ ไม่เล่นบอลนะ อุ้ยไม่อยากเล่นบอลเหรอ เหลือ ผมไม่เล่นครับ ผมจะเล่นใต้ท้องแม่สนุก <laughs> แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าเล่นบอลนะครับ อยู่อ้วน อ้วนอยู่ท่านี้ตลอดเลยอะ อ้วน ไม่เล่นบอลเหรออ้วน วันนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ไม่ค่อยคลึกครื้นเลยนะคะ อืม <laughs> เล่นแล้วค่ะ เล่นแล้ว ไม่รู้จะเล่นได้นานแค่ไหนดูคุณแม่ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูอ้วนนะคะ อ้วนก็พออ้วน เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำแบบนี้ ดูดูเขาตื่นกัน พากันตื่นนะคะ พากันวิ่ง ดูอ้วน <laughs> ท่านี้นี่ เอ้ยเนาะ อะไรของเขาดอก เอ้ย วิ่งไปวิ่งมาลอดท้องแม่เฉย วิ่งไปวิ่งมาไปอยู่ใต้ท้องแม่เฉยนะคะ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ เอ่อ สำหรับบุญเหลือนะคะ ก็คือ ก็คือใต้ท้องคุณแม่วงเดือนนะคะ ที่ที่ปลอดภัยนะคะ ก็สรุปก็ไม่น่าจะเล่นนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดินแถวนี้นะคะ ให้เขากินอีกแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวพี่ควานเขาก็น่าจะพาเข้าโรงช้างนะคะ เข้ากกหลักแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่เล่นแล้วดูอ้วน อุ้ยท่านี้เหมือนอ้วนกินนมแม่เลย แต่ไม่ได้กินนะคะ มุดมุดอยู่ใต้ท้องแม่ค่ะ อ่า เห็นไหม อ้วนนี่สบายใจสุดเลยอ่ะ อ้วนอ่ะ ผ่อนคลายสุดเลยนะ อ้วน มีบอลแต่ไม่เล่นบอลนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราไม่บังคับนะคะ ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ลุกขึ้นไหมอะ ดื้อนะคะ ดูจะลุกขึ้นหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ เออ เขาชอบนะคะ นอนถูๆไถๆบนหญ้านะคะ คุณแม่วงเดือนก็ปะแป้งให้ลูกด้วยนะคะ ดูค่ะ ฮึบ โอ้ย ลุกขึ้นแล้วค่ะ
รับทำกี่ได้ตู้นี่รับกันเพื่อบ่
อืม ไปสะกิดนะคะ สะกิดแล้วก็ลอดท้องแม่อะไรนี่อ้วนวันนี้เป็นอะไรนะคะ ดู มันเป็นยังไงเนาะ แล้วเป็นอะไรกับท้องแม่นักหนาเนี่ย เนาะ แปลกไหม ปกติจะลอดท้องแม่ก็คลิปหนึ่งถ้าแม่ควานลงก็ประมาณสองครั้งมั้งนะคะ เออ วันนี้ก็ ลอดทั้งวันเลยนะคะ ไม่ ไม่ใช่ทั้งวันค่ะ ลอดตลอดเลยนะคะ ช่วงที่ถ่ายนี่ เล่นไปเล่นมาลอด เล่นไปเล่นมาลอดนะคะ
มามามา
ความสุขของเต้าอ้วนนะคะ
มามา มันจะจับเชือกด้วยอับโล เดี๋ยวอับโลจับเชือกอยู่ เอาเลยเลย
วันนี้ไม่พากันสนใจเลยนะคะ สนใจการกินมากกว่าค่ะ
ไปอยู่ด้วยใจ บัวก็ตัดแค่ปัดเลย อ่า เอาไปโป้นี่อันนี้อันนี้ เอาโป้โป้โป้
พี่ควานจะพาไปผูกไว้ที่กกหลักแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้แม่ควานด้วยนะคะ
วันใหม่วันใหม่บัตรรับรุ้งไงเนี่ย
ช่องแม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ ก็จะอยู่กับธรรมชาตินะคะ แบบนี้แหละค่ะ พากบ้างไม่พากบ้างนะคะ
ทอดที่อะไร
ตามสไตล์ของช่องเรานะคะ
มันไม่ได้ขับให้ทำไงเด้อทุกคน ทำไงคือไปแกรู้ไหม เย้ไอ้มันบุญไม่อุตส่าห์บุญเตะเดเน่า
อาจจะไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ แล้วก็อาจจะไม่มีใครเหมือนนะคะ ช่องนี้ <laughs> แปลกๆ ไม่มีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นนะคะ คลิปนี้ก็แม่ควานพี่ควาน คุณแม่วงเดือน แล้วก็อ้วนบุญเหลือไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ